สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนการสร้างแบบลงทะเบียนการเข้าร่วมอบรมวิชาการด้วย Google Form นะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามกันได้เลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็เข้ามาที่หน้า Google นะคะ แล้วเราก็จะได้มาหน้าตาประมาณนี้นะคะ เราก็คลิกตรงนี้นะคะ เมื่อคลิกมาแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีคำว่า Form เราก็คลิกไปได้เลยค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้เราก็กดที่คำว่าว่างนะคะ ก็จะขึ้นมาให้เราทำแบบฟอร์มนะคะ เราก็ตั้งชื่อฟอร์มของเราได้เลยค่ะ แล้วแต่เลยนะคะว่าเราจะตั้งว่าอะไร ตั้งเป็นลงทะเบียนการเข้าร่วม อบรมวิชาการนะคะ เราก็สามารถใส่คำอธิบายลงไปในแบบฟอร์มได้นะคะ ค่ะ เมื่อเราใส่หัวข้อเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เพิ่มคำถามได้เลยค่ะ เราก็ใช้แบบคำตอบสั้นๆนะคะ แล้วก็เพิ่มคำไปอีกค่ะ แล้วก็ใช้แบบตอบสั้นๆนะคะ แล้วก็เพิ่มใหม่ค่ะ ใช้คำตอบสั้นๆอีกนะคะ แล้วแต่นะคะว่าจะเลือกแบบไหนนะคะ แบบสอบถามลงทะเบียนการเข้าอบรมวิชาการนะคะ เราสามารถดูได้นะคะว่าเราพอใจหรือยังนะคะกับที่เราถามไปนะคะ เราก็กดที่ดวงตาได้เลยค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนแต่งธีมนะคะ แต่งสีได้ค่ะ เลือกตามที่เราต้องการนะคะ เท่านี้นะคะ แบบลงทะเบียนการเข้าอบรมวิชาการนะคะ ก็มีวิธีการเพียงเท่านี้นะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถไปลองทำกันได้นะคะ ขอบคุณ